ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้วันหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เหม่งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองห้าสาม เจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกสามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้อง อาจารย์เราฟันขาดตัวเดียวเลยงวดที่ผ่านมานะครับนี่ วันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง บนล่างวิ่งลูดเก้าตัวเดียวพี่น้อง เก้ากับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะครับชุดวิ่นกับหลุดพี่น้องมีแต่ศูนย์ตัวเดียว นะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะกับ มีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง ครับเด่นบนล่างหนึ่งกับสามพี่น้อง เน้นที่สาม ครับชุดวินนะพี่น้องเนอะ หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าแปดเดือนมันหนึ่งแปดเก้า หกห้าสาม ครับ ชุดวินพี่น้อง คือเก่าอาจารย์มาบน บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ล่างก่อนพี่น้องเนาะ ครับล่างหนึ่งแปดหนึ่งเก้าพี่น้อง บน สามห้า สามหกนะครับ เน้นที่สามหกพี่น้อง ครับมี เลขสามตัวพี่น้อง หนึ่งสามหก เก้าสามหก หนึ่งเก้า สามหกนะครับ ครับนี่คือตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่ครับ นะครับอาจารย์ส่งมา ยี่สิบสี่ทับห้าทับสองห้าหกเจ็ดนะครับชุดวิ่นหนึ่งแปดเก้า หกห้าสามเด่นหนึ่งกับ เด่น หนึ่งกับสามเน้นที่สามพี่น้อง ล่างหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเน้นหนึ่งเก้า บนสามห้าสามหกเน้นสามหก ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะเลขสามตัวกันนี่นะตามนี้ นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเขาคอยให้แตก ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม